สวัสดีครับ วันนี้เรามาชม เหรียญ อาจารย์ฝั้นรุ่นแรกนะครับ เนื้อพิเศษนะครับ มีมาให้ชมสามเหรียญนะครับ เหรียญอาจารย์ฝั้นยังหาข้อยุติ ไม่ได้นะครับ ว่าอันไหนคือแท้ อันไหนคือเก๊ ก็ได้แต่พูดกันไปตามความเชื่อของตัวเอง ตามที่ได้อ่านมา มั่งตามที่ รู้มามั่ง ซึ่งแม้แต่ชาวสกลนครเอง ก็ยังยืนยันไม่ได้นะครับ ว่าพิมพ์ไหนแท้พิมพ์ไหนเก๊ วันนี้ผมเลยนำมาให้ท่านได้ ดูกันชัดๆผมมีมาสามพิมพ์นะครับ สามบล็อก ท่านก็ดูดูเอานะครับ ไม่มีใครรู้จริงนะครับไม่มีใครรู้จริง คงต้องถามผู้สร้างอย่างเดียวครับ ที่เหลือได้แต่วิเคราะห์ นี่ครับ นี่ครับเหรียญนี้ที่เขาบอกว่า แท้นักแท้หนา เหรียญนี้นะครับที่เขาบอกว่าแท้ เดี๋ยวดูชัดๆเลยครับ ในความคิดของผมนะครับความคิดส่วนตัวนะครับ ผมว่าเหรียญนี้เกครับ เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับอาจจะอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เหรียญนี้เบอร์นะครับ ไอ้เส้นตำหนิตำหนิอะไรนั้นไม่ต้องไปดูหรอกครับมันทำได้หมด แต่ความคมชัด มันยังสู้พิมพ์อื่นๆไม่ได้นะครับ ถามว่าสวยไหม เขาก็สวยในแบบของเขา ห่วง เชื่อมไปเลยนะครับ ห่วง เหมือนกลัวหาย ห่วงนี่เอาออกไม่ได้นะครับ เขาเชื่อมติดเลย เนี่ยครับ แต่ความหนาได้นะครับ ความหนาได้ ลักษณะพิเศษของเหรียญอาจารย์ฝั้นรุ่นแรก เขาบอกว่านะครับ ลักษณะพิเศษนะครับ หนึ่ง ความหนาต้องหนากว่าเหรียญทั่วไปถึง สองจุดสอง มิลลิเมตร สอง ใช้แผ่นโลหะ ผสมอัปปาก้านะครับ ที่แตกต่างจากเหรียญทั่วๆไปที่สร้างกัน สาม ใช้ชิ้นส่วนของเครื่องบิน หลอมรวมผสมกับโลหะอื่น สี่ เส้นเกศาหลวงพ่อจะเป็นจุดขดหรือเป็นเม็ดเหมือนพระพุทธรูป อันนี้มีบันทึกไว้นะครับ มีบันทึกไว้นะครับ แต่เหรียญแบบนั้นมันจะมีเหรอครับ แต่เหรียญนี้หนาที่สุดนะครับ ในบรรดาทุกบล็อกทุกพิมพ์ที่เห็นมา ผมมีหมดนะครับ บล็อกไหนพิมพ์ไหน จะเหรียญไหนเก๊ก็ได้ครับ เหรียญไหนแท้ก็ได้ครับ ต้องใช้ พิจารณาเอาเองนะครับ หรือความเชื่อของเราเองก็ได้ครับ อย่าปล่อยให้ความจริงไปตกอยู่กับคนใดคนหนึ่ง หรืออย่าปล่อยให้ความแท้ของพระเนี่ยไปตกอยู่กับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นคนกำหนดนะครับ มันไม่ใช่นะครับ พระแท้ยังไงก็แท้นะครับ ต่อให้เซียนบอกว่าเก๊มันก็ต้องแท้ เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาเอาเอง ไม่มีใครรู้หมดแน่นอนครับ เนี่ยครับ สวยนะ เขาก็สวยในแบบของเขา มีช่องช่องหนึ่งเขาบอกว่ารายละเอียด เยอะกว่า จะเป็นพระแท้ มันไม่เสมอไปนะครับ รายละเอียดน้อยก็คือช่างสมัยก่อน เขาแกะเอาแค่นั้น เขาแกะรายละเอียดแค่นั้น เขาก็ปั๊มเอาแค่นั้น ส่วนเหรียญใหม่ที่เป็นเหรียญย้อนยุคมาทำใหม่แน่นอนล่ะครับ รายละเอียดมันก็ต้องเยอะกว่าสิ เพราะฉะนั้นเอามากำหนดไม่ได้นะครับ ว่าอันไหนแท้อันไหนเก๊ เก่าๆไม่คม อาจจะแท้ก็ได้ แต่สำหรับผมแล้ว เหรียญนี้ ไม่แท้ครับ นี่อีกพิมพ์หนึ่งครับ เหรียญนี้จะเป็นรูปไข่วงรี สมบูรณ์มากครับ ผิวเหรียญ วาววับ ดูนะครับ ขอบเหรียญก็ยังมีเส้นเล็กๆๆๆเหมือนก้นหอยทั่วทุกเหรียญนะครับขอบเหรียญด้านหน้า รายละเอียดคมชัด คมชัดมาก แต่ใครจะบอกได้ล่ะครับว่าเหรียญนี้ ไม่ใช่เหรียญที่ทำขึ้นมาทีหลัง นะครับมันละเอียดครับ สวยนะครับ งามมาก คือมันละเอียดเกินกว่าที่คนสมัยนั้นจะทำกันนะครับ ครับผิวเหรียญตึงเรียบ ตัวหนังสือ ลายยันเป็นรอยแกะบล็อกนะครับเป็นรอยแกะนะครับ คือมันคมนะครับไม่ใช่ว่าเป็นสันนูนอย่างเดียวแต่มนไม่ใช่นะครับ มันไม่ได้มนนะครับมันเป็นรอยแกะ ทำขึ้นมาใหม่หรือเปล่า หรือเป็นเหรียญรุ่นแรกจริงๆ เนี่ยครับ เกือบจะเหมือนนะครับแต่ไม่เหมือน แต่เหรียญรุ่นแรกเขาบอกสร้างน้อยนะครับ เขาบอกสร้างน้อยเซียนนะครับเซียนบอกสร้างน้อย เหรียญทองแดง แค่สิบเหรียญเขาบอก <laughs> ไม่ใช่นะ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่เซียนเชื่อไม่ได้นะครับ เซียนมั่ว ดูขอบครับ เทียบให้ดูเลยนะครับ ความหนาต่างกัน เหรียญที่คมชัดน้อยกว่าแต่หนากว่านะครับ ทั้งๆที่เหรียญอาจารย์ฝั้นเขาระบุไว้เลยว่าต้องหนากว่าเหรียญทั่วไป สองจุดสอง มิลลิเมตร เขาได้หนานะครับ ได้หนานะครับ เหรียญอื่นความหนาไม่ได้นะครับ ได้แต่คมชัดอย่างเดียวนะครับ เหรียญข้างบนนี้ได้แต่คมชัดอย่างเดียว ชัดกว่า รายละเอียดเยอะ เยอะกว่า แต่ความหนาไม่ได้นะ นี่ก็อีกบล็อกหนึ่งนะ อีกพิมพ์หนึ่ง พิมพ์นี้เนี่ยเส้นผมเป็นจุดขด ผมก็เลยเทให้พิมพ์นี้ น่าจะแท้ที่สุดเท่าที่ผมรู้สึกได้ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ดูนะครับ เส้นขนแมว เห็นไหมครับ ผิวเหรียญเรียบตึง โอเคครับผม ใครรู้สึกยังไงก็ว่ากันไปนะครับ สวัสดีครับ